จุลานนท์พี่น้อยเชิญครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อยเสียงชัดมากเลยครับเชิญเลยจ้า
เอา เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ท่านประธานและท่านรอง แล้วก็สมาชิกทุกท่านนะคะ ดิฉัน ชื่อนัยรัตน์จุลานนท์นะคะ อายุเกือบ70นะคะ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังว่าเซอร์ไพรส์ยังไงนะคะ วันนี้ต้อง ขอบคุณนิดนึงคือดิฉันอยู่ในทีมคุณใหม่นะคะ คุณใหม่ดร.ใหม่ก็คุณปุ๋ย พัชราดาดาดนะคะ ซึ่งทำให้ดิฉันได้มารู้จัก ผลิตภัณฑ์ของ Prommit Global นะคะ ซึ่งตอนแรกดิฉัน อย่างที่บอกอะรวบรัดตัดความคือดิฉันทานกาแฟไม่ได้ แต่ ดิฉันได้มาทานของ ที่บริษัท Prommit เนี่ยทานได้โดยที่ใจไม่สั่น เพราะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนดิฉันทานกาแฟและใจสั่นดิฉันก็เลิกทานจนกระทั่งมารู้จัก
อืม
ของ Prommit เนี่ยนะคะว่า
จ้ะ
กาแฟทานได้โดยที่ใจไม่สั่นดิฉันก็ทานกล่องเขียวมาก่อน
อืม
จากนั้นเมื่อทานกล่องเขียวแล้วโอเคเราทานได้เนาะแล้วทีนี้ก็เห็นว่าท่านอื่นเนี่ยเขาได้แชร์ประสบการณ์ว่าของ PM Coffee เนี่ย
อืม
มันเข้มข้นกว่า แล้วมันได้หลายๆเรื่อง
อืม
ซึ่งดิฉันน่ะก็ด้วยวัยที่สวแล้วอะก็อยากจะทานอยากจะออกกำลังกายบ้าง เพราะว่าเนื่องจากว่า
อืมอืม
ตัวเองก็แก่ขนาดนี้ ออแอออแอแต่ในเมื่อเขาบอกว่าของดีของดีไม่รู้ต้องลองเลยฉันก็เลยซื้อมาทานนะคะ
อืม อืม
ปรากฏว่าโอ้ย เคยแชร์ไปครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นทานใหม่ๆ ยังไม่เก็ตเท่าไหร่ แต่ก็ยังรู้สึกประทับใจ
อืม
แต่พอได้มาทาน
อืม
เป็นเดือนสองเดือนขึ้น ดิฉันเริ่มเห็นความชัดเจนนะคะว่า
อืม
ของ PM Coffee เนี่ยมันเป็น กาแฟที่ให้พลังงานจริงๆ กินแล้วได้เหงื่อ
อืม
กินแล้วแข็งแรง
อืม
กินแล้วได้ของแถม
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่าได้ของแถมยังไงนะคะ
อืม อาซะอยากรู้อืม
ซึ่งที่ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาในรูปแบบของกาแฟ แล้วก็ให้พลังงานดีมาก
อืม
โดยที่ คือเรามาดูแล้วโอ้โหอุดมไปด้วยสารสกัดที่ 19 ชนิดนี่ดีๆ ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมกระเทียมกระชายดำโสมเกาหลี
อืม อืม
หรือแปะก๊วย หรือถั่งเช่า หรือเห็ดหลินจือ หรือเชียวกุหลาน แล้วก็ซึ่งแปะก๊วยเนี่ย ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสุดยอดของการบำรุงร่างกายอยู่แล้ว
อืม
ดิฉันกินเข้าไปนะคะ ปรากฏว่า โอ้โหรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมนะคะแล้วก็รสชาติดีไม่หวานเพราะเนื่องจากว่าเราสวเนี่ยเราคุมน้ำตาลอยู่นะคะปรากฏว่าไม่หวานนะคะทำให้เลือดลมดีดีแล้วก็ทำให้ดิฉันน่ะเคยเป็นความดันโลหิตสูงนะคะมันจะวูบวาบหน้ามืดเป็นประจำนะคะซึ่ง
อืม อืม อืม
มาทานอันนี้แล้วก็ไม่วูบวาบนะคะแล้วก็ทำให้แบบ
อืม
ดิฉันน่ะวัยหมดประจำเดือนอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่ามันจะทำให้ไม่วูบวาบแล้วก็ทำให้ กระฉับกระเฉงนะคะมันได้พลังงานดีทำอะไรก็ไม่เหนื่อยไม่ปวดเมื่อยแล้วข้อสำคัญนะคะดิฉันน่ะเคยคือ พูดอย่างไม่อายตรงๆ
อืมอืม
รุ่นใหญ่แล้วดิฉันอ้วนหน้าอกใหญ่
อืม อืม
สายยกทรงมันรัดแล้วทำให้ดิฉันปวดกล้ามเนื้อ
อืมอืม
นะคะกล้ามเนื้อแล้วก็บอกตรงๆว่าใส่ยกทรงเนี่ยเอื้อมไม่ได้เลยเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้นะคะนี่เห็นไหมนี่เอื้อมถึงหลังนี่เกี่ยวยกทรงสบายๆเลย
โอ้ยเก่งจัง
ทำให้เส้นสายมันไม่ขดไม่ตึงอย่างเมื่อก่อน
อืมอืมอืม
ทำให้เรากระฉับกระเฉงมากขึ้นแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันก็ได้มีโอกาสได้มาเอ็กซ์ไซส์โดยที่
อืม
แอโรบิกของบริษัทจัดให้
ครับ
ดิฉันสามารถออกกำลังกายได้เป็นชั่วโมงโดยที่เหงื่อท่วมแต่ทำไมดิฉันไม่เหนื่อย
อืม อืม
แล้วในวันธรรมดานะคะดิฉันออกไปตัดต้นไม้ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยรู้ว่าบ้านดิฉันเป็นต้นไม้เนี่ย ยาวเหยียดต้องจ้างเข้ามาตัดแต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราแข็งแรงเราทำได้
อืม
ไม่ต้องจ้างไม่ต้องเสีย500ดิฉันก็
เออ โอ้
เองเลยตัดให้มันเป็นแนวสวยเฮ้ยทำเป็นชั่วโมง
อืม อืม
จนแฟนเรียกเข้ามาบอกเฮ้ยเข้ามาได้แล้วทำมาตั้งนานเห็นเหงื่อท่วมมันท่วมเหงื่อออกจริงแต่สามารถทำได้โดยที่ไม่หมดแรงเฮ้ยทำไมไม่เหนื่อยวะ
นะ อืมอืมอืม อืม อืม
เราอุ้ยเราดีใจเว้ยเดี๋ยวนี้กูแข็งแรงเสร็จแล้วอีแฟนถามว่าเอ้ยตัวเองทำไมเดี๋ยวนี้ทำอะไรแล้วเหงื่อท่วมไปหมดเลยแล้วดูแล้วแบบดูไม่อิดออดเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าจะทำอะไรไม่อยากทำขี้เกียจ
อ่า เนี่ย
เราก็บอกนี่แหละของพอดีเฮ้ยลองเดลองเดเพราะเรารู้ว่ามันมีของแถม ไอ้ที่ว่าของแถมนี่จะบอกให้ ดิฉันน่ะรุ่นใหญ่แล้วแต่นี่พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ไม่สุภาพนะจะบอกให้ดิฉันก็ยุให้คุณแฟนทาน
อืม
PM เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ปรากฏว่า จากที่คุณชายเขาประเภทเหยาะแหยะไม่แข็งแรง ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าดื้อด่ามากมากขึ้น
อืมอืมอืม
จนทำให้ เราได้ของแถมในชีวิตกลับมา
อืมอืม
ซึ่ง นี่เราพูดคิดซะว่า case study นะแบบให้ความรู้กันแนะนำกันแต่ไม่ได้ไปอะไรเปิดช่องว่างในด้านอื่นเนี่ย
อืม
แต่เป็นที่รู้กันว่าครอบครัวมีความสุขขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยแหละคือของแถมซึ่งอยากจะบอกกันเลยว่าเฮ้ย
จ้า อืมอืม อืม
คุณผู้ชาย ลองดูแล้วจะรู้ ว่ามันได้ของแถม ตอนนั้นก็ถึงต้องบอกว่าพอทานแล้วรู้สึกว่า
เออ
ร่างกายแข็งแรงได้เหงื่อทำอะไรก็ไม่เหนื่อยทำอะไรก็ไม่อยากจะปฏิเสธ
อืม
โอเคตามนั้นนะคะ
ตามนั้นจัดไปขอบคุณพี่น้อยอืม
ก็ ค่ะ ว่าเลือดลมก็ดี แล้วกลัวเส้นสายก็ไม่ตึงไม่ยึดนะคะมีแรงที่จะไปไหนมาไหนได้
โอ้ จ้า อืม อืมไอ้เส้นที่ยืดมันก็ยืดเนอะไอ้เส้นที่ยืดยืดมันก็จะนั่นนะเนอะเอิงดีจะเข้าใจกัน
ก็ ก็บอกเลยคือ เมื่ออะไรมันดีๆเราก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความสุขในการที่เราใช้ชีวิต
อืมอืม
มีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้นขึ้นดีขึ้น
ครับ
อะไรอะไรมันได้ดีขึ้นน่ะไม่รู้จะพูดยังไง
อืม โอเคขอบคุณมากๆเลยละครับพี่น้อยครับผม
ใครเคยทานก็ทานซะแล้วก็คุณผู้หญิงก็หัดออกกำลังกายนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะหน้าใสแนวตึงเพราะได้เหงื่อนะคะ
จ้า <laughs> ครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่น้อยครับขอบคุณมากเลยครับนายรัชจุลานนท์นี่แหละครับก็คือสิ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ